สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลแจ็คอีกแล้วนะครับผมเซลแจ็คจังคนเดิมนะครับนะฮะวันนี้เตรียมพร้อมส่งมอบนะครับยาริสแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ เครื่อง 1.2 นะครับผม Eco Car นะครับผมของเรายังมีอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับแคมเปญล้นๆเลยนะครับผมนะครับตัวนี้รุ่นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวสปอร์ตมีแม็กแล้วนะครับแหมนะฮะของเดิมจะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับ นี้สังเกตที่ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะหน้ากระจังที่สวยแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะอันนี้พร้อมส่งมอบนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับตรวจคุณภาพสีนะครับ ผมรอยตำหนิเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับผมนะของคุณสนอนะครับผมนะฮะส่งมอบ9โมงเช้านะครับผมวันนี้ ด้านท้ายนะครับสวยๆเลยครับสีนี้เรียกสีเทานะครับ ผมเทาดำนะครับหรือเทานกพิราบนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเรียกนะครับบางคนจะเรียกเทาควันบุหรี่นะครับผมด้านท้ายนะครับผมสวยมากเลยนะครับผมแม็กสวยเลยครับแม็กเดิมคู่ตัวนะครับผมติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมอบนะครับผมนะฮะโบสีแดงฉ่ำๆเลยนะครับ <laughs> วันนี้ สวยเลยมิติด้านข้างนะครับผมนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับยังพอมีรถอยู่นะครับผมพร้อมส่งมอบเลยนะครับผม สวัสดีครับ